เรามาเริ่มต้นกันที่บทเรียนที่ 1 กลอนการขับขานทำนอง เป็นการนำเสนอการอ่านทำนองเสนาะประเภทกลอนบทละคร จากบทอาขยานภาษาไทย เรื่อง อิเหนา ตอนศึกกะหมังกุหนิง บทละครเรื่องอิเหนา ตอนศึกกะหมังกุหนิง เป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ที่มาของเรื่อง กลอนบทละครเรื่องอิเหนา ตอนศึกกะหมังกุหนิง มีที่มาจากนิทานชวา ซึ่งได้มีการแต่งเติมเสริมแต่งให้มีความพิสดารมากยิ่งขึ้น กลอนบทละครเรื่องอิเหนา ตอนศึกกะหมังกุหนิง เป็นบทอาขยานที่มีความโดดเด่นด้านภาษา แสดงให้เห็นถึงความลึกซึ้งของกวี โดยได้รับการยกย่องจากวรรณคดีสโมสรให้เป็นยอดแห่งกลอนบทละคร นอกจากนี้ บทละครเรื่องอิเหนา ตอนศึกกะหมังกุหนิง ยังได้รับการยอมรับว่ามีคุณค่าด้านวรรณศิลป์ ไม่ว่าจะเป็นการใช้คำ การเล่นคำ รวมถึงการใช้สำนวนเปรียบเทียบที่มีโวหารคมคาย และมีการแต่งเป็นทำนองนิราศแสดงถึงความคิดถึงความลึกซึ้งของกวีที่มีต่อนางอันเป็นที่รัก คุณค่าและความโดดเด่นของบทอาขยาน กลอนบทละครเรื่องอิเหนา ตอนศึกกะหมังกุหนิง แสดงให้เห็นถึงการใช้คำ การใช้สำนวนเปรียบเทียบ การเล่นคำพ้อง ไม่ว่าจะเป็นคำพ้องเสียง คำพ้องความหมาย นอกจากนี้ยังให้ความรู้เรื่องพันไม้ ชื่อนกต่างๆ ที่ปรากฏในเรื่อง ในด้านการเล่นคำ พบการเล่นคำที่เป็นการเล่นคำพ้องถึง 3 ตำแหน่ง เช่น นกแก้วจับแก้วพาที เหมือนแก้วพี่ทั้ง 3 สั่งความมา ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เรามาฝึกปฏิบัติการอ่านทำนองเสนาะประเภทกลอนบทละครไปพร้อมๆกันเลยครับ